คุณตาขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างแล้วเสียหลักไปชนกับรถกระบะ ซึ่งรถกระบะคันนี้เป็นของเจ้าของเต็นท์รถมือสองคือตาเองเนี่ยก็ไม่ได้หนีไปไหนนะ
ครับ
ก็อยู่ตรงนั้นแล้วตาบอกก็พยายามจะชดใช้ค่าเสียหายแม้ว่าตาเองจะไม่มีเงิน เดี๋ยวจะกลับมาฟังนะคะว่าเจ้าของรถกระบะจะพูดกับคุณตาว่ายังไงค่ะ คือพ่วงข้างเนี่ยมาเหมือนชนกับรถจักรยานยนต์ก่อนนะคันหนึ่งใช่ไหมคะหลังจากนั้นเนี่ยก็
อ๋อ
พุ่งมามาชนกับรถกระบะ ซึ่งอยู่ในเต็นท์ขายรถมือสองภาพจากกล้องวงจรปิดนี่จับชัดคือคนที่ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างมาเนี่ยเป็นคุณตาแล้วแหละเพราะอายุ หกสิบ ปีนะคะก็ตีคู่มากับหลานชายที่ขี่รถจักรยานยนต์อีกคันหนึ่งในช่องทางซ้ายลักษณะก็คือใช้เชือกลากจูงกันมาทีนี้พอมาถึงหน้าเต็นท์รถหลานชายเนี่ยเกิดเบรกกระทันหันทำให้เชือกที่จูงรถจักรยานยนต์มันเกิดการกระตุกรถก็เซมาเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์ของหลานจนล้มลงและรถจักรยานยนต์พ่วงข้างก็ถลายไปชนกับรถกระบะมือสองที่จอดอยู่ในเต็นท์นะคะริมถนนมิตรภาพอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาหลังเกิดเหตุทั้งสองคนก็คือทั้งตาทั้งหลานเนี่ยที่มาด้วยกันเนี่ย
ครับ
ก็ยอมรับผิดไม่ได้หนีไปไหนอะค่ะ
ทีมข่าวของเราไปที่เต็นท์รถมือสองแห่งนี้ครับคุณผู้ชมไปพบกับคุณชมใจทนอายุห้าสิบเจ็ดปีเขาเป็นเจ้าของเต็นท์รถนะครับบอกว่ารถกระบะเนี่ยที่จอดอยู่หน้าร้านที่เสียหายคือจริงจอดหลายคัน
ค่ะ
นะแล้วจังหวะที่รถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างเสียหลักพุ่งชนเนี่ยรถกระบะคันนี้เสียหายไปหนึ่งคันเลยครับฝากระโปรงรถมีรอยบุบกันชนกับกระจังหน้ารถแตกค่าซ่อมทำสีใหม่ต่างๆประมาณสัก หนึ่งหมื่น บาท คือทางคุณชมเจ้าของเต็นท์รถเนี่ยบอกว่าคุณตากับหลานก็ไม่ได้หลบหนีอะไรอะนะก็ยินยอมจะชดใช้ค่าเสียหายหลังเกิดเหตุก็ยังรีบมาดูความเสียหายรถกระบะด้วยโดยที่ไม่ห่วงว่าตัวเองจะบาดเจ็บแค่ไหนครับ
ไปยืมเงินได้มาสามร้อย ยืมใครก็ไม่มีใครให้ ซึ่งคุณตาเองก็ไม่มีไม่มีติดตัวเลย ผมก็เลยบอกคุณตาเอางั้นสามร้อยเนี่ยคุณตาเอาไปคืนเขานะแล้วแล้วผมผมเลยควักให้ไปอีกห้าร้อยไปซื้อกับข้าวซื้ออะไรไปกินแล้วไปซ่อม แกจะก้มกราบผมอ่ะ ผมบอกคุณตาอย่าไม่เอาไม่เอาอย่างนี้ไม่เอาคืออันนี้ต่างว่าผมทำบุญกันแล้วกันนะคุณตาจะไปไหนมาไหนก็ให้คุณตาระวังก็ ก็อวยพรให้แก ดูแลตัวเองแล้วก็สุขภาพจริงๆแล้วไม่ได้เรียกร้องกับคุณตาหรอก ไม่ติดใจเอาความคุณตาเลยเห็นใจ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเจ้าของเต็นท์ก็บอกว่าก็เป็นอุบัติเหตุที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นอยู่แล้วส่วนกระบะที่ถูกชนก็ซ่อมแซมคิดว่าเอางี้ละกันขายคันนี้ไปได้กำไรน้อยหน่อยแต่ถือว่าได้ช่วยคุณตาเพราะว่าคุณตาเนี่ยไม่มีเงินจริงๆแล้วตอนที่บอกจะช่วยคุณตาคุณตาเนี่ยแทบจะกราบเท้าแล้วอะค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ